มอบให้กับฝ่ายค้านให้มันรู้ว่า ทำไมพวกเราจึงสีแดง ทำไมถึงแดงทั้งประเทศ
เอานะคะช่วยกันเร็ว
สาเหตุที่กูสีแดง
สายติกูใครอยากได้ที่อีเมลมาเดี๋ยวจะส่งให้ แล้วไปหัดร้อง ง่ายค่ะ
ที่กูสีแดงเพราะแนวคิดตรงกันกับกู กูอยากให้มึงรับรู้ ไม่ใช่กูก็มาแดง กูมีเหตุผลไม่ใช่คนคอยคิดตะแบง เพราะประชาชนถูกแรงกูเลยต้องแดงแดงทั้งแผ่นดิน พวกกูเป็นคนสดตายความคิดเสรี รู้จักผิดชอบชั่วดี มีสมองตึกตรองคิดอ่าน ใครดีใครเลวมีตาดูมีปากไว้ทาน ไม่ใช่หน้าซื่อใจสามผู้ดีแต่ปากทำดีไม่เป็น มีคนตายจากการชุมนุมเรียกร้อง คำว่าปรองดองพวกกูก็อยากจะเห็น แล้วคนที่ตายว่าไงเล่าไอ้คนเป็น พวกมึงทำมองไม่เห็นหรือว่าไม่เป็นเครือญาติของมึง นักเขียนนักข่าวและศิลปินดารา ที่ปากบอกว่าศรัทธา ประชาธิปไตย เป็นข่าวมาร้อง ที่ร้องรู้กันใช่ไหม ว่าเสียงประชาธิปไตยเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
เพลงนี้ร้องง่ายค่ะไม่ยากค่ะเอาใจร้องนะคะ ร้องไปแล้วก็ ร้องในครัวก็ได้ค่ะในห้องน้ำหลังบ้าน อยู่บ้านคนเดียวไม่เหงานะคะ ถ้าเข้าไปในเว็บคนเสื้อแดงเนี่ยเหมือนเรามีเพื่อนนะคะ เราสามารถคุยกับเพื่อนเราที่อยู่ได้ทุกมุมโลกค่ะ มีคนตายจากการ
ชุมนุมเรียกร้อง คำว่าปรองดองพวกกูก็อยากจะเห็น
แล้ว
ที่ตาย
ว่า
ไอ้ไอ้ไอ้คนเป็น
พวกมึง
ก็มองไม่เห็น เขาไม่เป็นเครือญาติของมึง
นาที
อำนาจมึงสั่งยิงเอายิงเอา ถ้าเขาเป็นพ่อมึงเล่า
ตอนนี้เงียบ เขา ฟัง audience นะคะอยู่ในใจคอยดูเสียงเชียร์ค่ะ ใครมีหัวใจตบยกขึ้นมาตบค่ะ
มึงสั่งยิงเอายิงเอา ถ้าเขาเป็นพ่อมึงเล่า พวกมึงจะคิดยังไง ประเทศไทยต้องเย็น ไทยให้ลุกเป็นไฟพวกมึงเริ่มก่อนใช่ไหม สาเหตุนี้ไงที่กูต้องแดง ประเทศร่มเย็น ใช้จุดให้ลุกเป็นไฟ พวกมึงเริ่มก่อนใช่ไหมนี่เหตุนี่ไงที่กูต้องแดง
เย้
เย้ขอยิ้มหน่อยเมื่อกี้ท่านทักษิณโทรมาบอกอีกสามนาทีจะโทรมา เดี๋ยวขอต่อเครื่องใหม่เอาโยกมาทำต่อเทคนิคหน่อยโยกอยู่ไหน